สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ฮือฮาเห็นเลขชัด อ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่วัดโบสถ์อ่างทอง ชาวบ้านแห่ส่องลุ้นรวย วันที่ สิบ กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ ขอโชคลาภไอ้ไข่ วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธา ตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง พร้อมกับส่องเลขในอ่างน้ำมนต์ พบเห็นเลขชัดเจน รวมทั้งยังมีเลขธูปอีกด้วยโดยเลขน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่วัดโบสถ์ให้โชคลาภนักเสี่ยงดวง ถูกติดต่อกันมาหลายงวด ซึ่งรูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธาได้อัญเชิญมาจากวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ให้โชคลาภชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง หลังสมใจปรารถนา ได้นำขนมเปี๊ยะ รูปปั้นไก่ชน ชุดทหาร หนังสติ๊ก ของเล่นต่างๆมาจุดประทัดแก้บนกันเป็นประจำ ซึ่งเลขในอ่างน้ำมนต์ก็คือเลข เก้าหกสามห้าเจ็ดแปด ฟังอีกครั้งนะคะ เลขในอ่างน้ำมนต์คือ เก้าหกสามห้าเจ็ดแปด ค่ะ ส่วนเลขธูปก็คือเลขศูนย์และเลขหนึ่งค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ เลขที่ได้มางวดนี้ก็คือเลข เก้าหกสามห้าเจ็ดแปด และเลขธูปคือ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ